เอ้า เปิดลองเบิ่ง คือดอกคือบานคัก
ดอกบาน
ผู้นั้นเข้าผู้นี้ออก ผู้นั้นหาผู้นี้หาก็ยังพ้ออยู่เนาะ
หลุดจ้ะ
โอ้
ฝนมันตกคัก
ฝนตกคักแล้วนั่น บานสิโรยไวเนาะ งามตัวละ
เลยแต่
เก็บ ป๊าด ตัวคือดอกคัก
ดอกนี้ก่อน
ดอกนั้นก่อนจ้ะ มา งามงามงาม มาแล้วพี่น้องมื้อนี้ มาหม่องเก่านี่ล่ะ โคกอิหยังดอก ก็ลืมชื่อเพิ่นล่ะ หนองกุงหนองกกอิหยังดอก โอ้ย เก็บแล้วหลายตาลายวะ โอ้ย ห้อยยังจอน โอ้ มานมานมาน พุ้น เห็ดอันหนึ่งดอกหยัง เห็ดหยังบุ่น ทางนี้ก่อน ดอกสมบูรณ์ครับ โอ้ ปาด ตัวข้าวเดียว
บอนเดียว
งาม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  เฮ็ดหยัง
เห็ดอันนี้คือกันหนาในนะคะ เอาเนี่ย กำลังออก
ป๊าด กำลังตูมงามเลย โอ้ งามแท้ ตุกปุกเลย พุ้น โอ้ สองดอกเรียงกันเลยตัวนี้ เอาตัวนี้สิ
สาม
โอ้ย อันนั้นหลุด
โอ้ย โอ้ย สองดอก
นี่อย่างงามเลย คือเห็ดน้ำนม โอ้ ผึ้งหวาน แม่นบ่
แม่น
แล้วฮู้อยู่ว่ากินได้
เออ โอ้ กินได้
งามงามงาม ตัวนั้นก็เป็นตูนๆ แม่นบ่ เอ้ย โอ้ย แม่นอีหลี โอ้ย นั่น นี่ สองดอกบ่ได้ โอ้ย
กำลังออก กำลังออก
กำลังออก ยังคือเป็นตูนๆ แต่ดอก โอ้ย บ่เอาแนวมาแคะทำเนาะ ป้าด นี่ไข่ต้น อุ้ย แนวมาตุกบุกดีแท้ สมบูรณ์ สมบูรณ์ อ้าย มึง โอ้ย บ่ได้ขาซ้ำ โอ้ย เสียดายเลย
แม่น แม่น
เปิดยาวมึง
มึงมาเฮ็ดหยัง
นี่น่ะอะไรดำ อันคือเห็ดนั่นน่ะ เห็ดแป้งตัวนี้ โอ้ ขาคือซ้ำเนี่ย
เห็ดโต่งน้ำฝน
เอาบ่นี่
เห็ดน้ำฝน บ่กล้าว่ะ
บ่กล้าก็บ่เอา เอา โอ้ บานจนโรย โอ้ โรยอีหลีพี่น้อง โอ้ ดอกงามแดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้ น่ะ หลุดละ โอ้ งามงาม ป๊าด ดอกงาม บานจนว่าโรย ดอกย่างไงบ่น่ะ โอ้ ดอกคักดอกแน่เลย ดอกงามตัวละ
เก็บของเจ้า
เก็บเลย ก็เหลือตาอยู่ดอก โอ้ ขาใหญ่ดีเลย ดอกน้อยๆ แต่ว่าสมบูรณ์